ส่วนประกอบหลักของความอร่อยนั้นแน่นอนคือน้ำเชื่อม น้ำตาล และครีม เติมเนยลงไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกอมแข็งจนเกินไป ลูกอมคาราเมลนั้นเหนียวมาก ถ้าเคี้ยวไม่ดีหรือผิดจังหวะแล้วก็อาจทำให้ฟันหลุดได้เลย แต่ไม่ว่ายังไงชาวเยอรมันยังนิยมบริโภคถึงปีละ 1.7 กิโลกรัมต่อคนเลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันเลยที่อันดับ 5 คุกกี้สอดไส้ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไข่ไก่จำนวน 250,000 ฟอง ซึ่งไข่จำนวนมหาศาลเหล่านี้ล่ะครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญของขนมชนิดนี้ มิกเซอร์จะตีส่วนผสมจนขึ้นฟูโดยไม่ต้องพึ่งสารเสริม ขนมที่อบสุกแล้วจะถูกสอดไส้แล้วเคลือบหน้าด้วยช็อกโกแลต ผู้ผลิตรายหนึ่งบอกเราว่าสถิติการบริโภคของชาวเยอรมันอยู่ที่คนละ 1.8 กิโลกรัมต่อปี ขนมที่คนเยอรมันชื่นชอบเป็นอันดับที่ 4 เยลลี่รูปหมี ส่วนประกอบหลักของสุดยอดเยลลี่นี้คือเจลาตินและกลูโคสไซรัปครับ โดยใช้กลิ่นและสีสังเคราะห์เป็นตัวเพิ่มรสชาติ แต่ไม่มีสีน้ำเงินนะครับ เพราะในอดีตเรายังไม่สามารถสกัดสีนี้ได้จากผักผลไม้แต่อย่างใด เครื่องจักรที่เห็นนี้กดเยลลี่รูปหมีออกมาได้มากถึงวันละ 80 ล้านตัว ข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดบอกว่า เราบริโภคเยลลี่มากถึงปีละ 3.5 กิโลกรัมต่อคน แถมแนวโน้มยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย มาถึงอันดับที่ 3 คุกกี้ เพียงใช้เนย น้ำตาล แป้งก็ได้คุกกี้แสนอร่อยออกมาแล้วล่ะครับ เครื่องจักรนี้ทำคุกกี้ได้ถึงนาทีละ 2,300 ชิ้น แต่ระวังนะครับ คุกกี้1ชิ้นอาจให้พลังงานถึง 100 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว และสมมุติว่าคุณกินไป 5 ชิ้น ต้องจ็อกกิ้งเกือบครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะเผาผลาญได้หมด ถึงแม้จะให้แคลอรี่สูงแค่ไหน แต่เราก็ยังบริโภคมันมากถึงคนละ 4 กิโลกรัมต่อปี ขนมหวานยอดนิยมอันดับที่ 2 ไอศกรีมครับ โรงงานแห่งนี้ไม่มีวันหลับ จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเยอรมันถึงตีตลาดไอศกรีมในอิตาลีได้ในที่สุด โดยเฉพาะไอศกรีมวานิลาเคลือบช็อกโกแลต 70% ของไอศกรีมคือนม ส่วนที่เหลือคือน้ำตาล